โอมาชูเปอร์สวัสดีครับ คลิปนี้พาทุกคนมาที่บ้านห้วยฮีนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะพาไปดูกระบวนการย้อมผ้า ทอผ้า และชวนคุยเรื่องราวลวดลายผ้าของที่นี่นะครับว่ามีอะไรบ้าง โอมาชอปเปอร์สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยฮีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมจะพาไปดูกระบวนการย้อมสีจากสีธรรมชาตินะครับ ก็คือห้อมนะครับ แล้วก็มีการย้อมสีถักทอแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นทั้งกระบวนการเลยนะครับ จะพาไปดูแล้วก็พาไปคุยด้วยนะครับ แล้วก็พาไปชมเสื้อด้วยไปครับนี่มาแล้วโอเคแวะอมอันนี้พวกย้อนเล่นแล้วเนาะ
เราไปย้อนเลยเลยหรอ
พวกย้อนอ่ะเดี๋ยวถามพี่ก่อนที่นี่คือกลุ่มเอ่ออะไรนะครับพี่คือ
อันนี้
พี่เขาพาผมมานะครับมาใกล้ๆหน่อยที่นี่คือที่ไหนครับ
นี่เป็นเป็นกลุ่มสตรีทอผ้า
Ba
บ้านห้วยฮีนะครับเนาะเป็นเป็นกลุ่มที่เขาทำเรื่องผ้าทอแล้วก็เวลามีนักท่องเที่ยวมา
อืม
แล้วก็เขาจะเขาจะดูเรื่องของภูมิปัญญาการทอผ้าการใช้สีจากธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับเนาะ
อืมโอเคข้างหลังเนี่ยเหมือนจะมีกำลังจะต้มอะไรบางอย่างเดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้คือคือเอ่ออะไรสักอย่างที่ต้มเดี๋ยวผมจะถามเมื่อสักคนหนึ่ง
ถามคนนี้เลย
เมื่อ
อ่ะมา
อันนี้ไอ้ตะดือตะดือล่าอะไร
เออ这样啦，
ซิญาลา
เออ
ภาษาไทยคือ
ใบห้อม
ใบ
ใบห้อมนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอันนี้คือใบห้อมนะครับเอามาจากไหนครับปลูก
ปลูกเอง
ปลูกเองอันนี้คือใบห้อมนะครับซึ่งใบห้อมเนี่ยให้สีสีอะไรครับ
ออกมาเป็นสี
สีครามใช่ไหม
สิครับ
นี่จะได้สีแบบนี้นะครับอืมครับน่าโอเคเดี๋ยวมาถามเมื่อหน่อยเมื่อเอ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอันนี้ทำยังไงครับ
เราใช้ใบหอดต้มกับน้ำน้ำขี้ขี้เถ้าค่ะน้ำขี้เถ้าแล้วเราตักใส่ไฟค่ะ
ตักใส่แล้วก็ราดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ราดอันนี้สีหนึ่งรอบ
วิธีวิธีตากก็ล่าแบบนี้ค่ะ
เออ นี่นี่นี่เออร้อนนะ อ๋อนี่คือราดแล้วก็สีมันก็จะเปลี่ยนเลยอันนี้คือได้อะไรครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไร <laughs> บัตนอมีป่ะ
อาซิทาเกราเลย
คือเขากำลังเตรียมอยู่แต่ว่าผมก็มาถ่ายใกล้ๆนะครับขออภัยอ่าผมจะมาดูมาดูวิธีการราดสีเพื่อที่จะเปลี่ยนสี
ค่ะ
เป็นสีครามราดราดอย่างนี้เลยนะ
ถ้าร่านแล้วเราต้องหมุนแบบนี้ด้วย ถ้าไม่หมุนนี่จะมา
ทำเขาไม่ชุบเหรอครับที่เนี่ย
ไม่ชูค่ะเขา เลี้ยวจาก พ่อแม่ สมัยก่อนเขาสอนแบบนี้ค่ะ
อ๋อคือคือใช้วิธีราด
ใช่
ดังนั้นก็ต้มน้ำเยอะพอสมควรเพื่อที่จะเอามาราดที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็
ไปเลยไปเลย
หนึ่งหม้อ
ใส่เลย
อันนี้มือมือป้าชื่ออะไรครับ
มือกะมือเปิดเลย
เมื่อเปิดเลยกำลังราดให้เราดูนะครับ เป็นการย้อมสีแบบธรรมชาติมาก
เยอะดิเซน
นี่ใครยังไม่เคยเห็นก็นี่ถ่ายถ่ายมาให้ดูให้เห็นเลยนะครับ เขาทำกันอย่างนี้ที่บ้านนี้นะครับแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ย เหมือนว่าเขาจะจุ่มเลยนะ แต่แต่ละที่เนี่ยก็จะมีเขาเรียกไงลักษณะการกระบวนการที่ต่างกันอยู่นะครับ
ปัญญาไว้
มินมีละ
มือกะ อีกาพอค่ะ
เอกาพอนะครับเมื่อเอกาพอเดี๋ยวให้เมื่อ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมีสีอะไรบ้างจาก
เอาตอนที่หนึ่งเลยค่ะตอนที่หนึ่งเลยนี่มาเป็นใบห่อค่ะนี่สีออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อะไร ครับ
มัน
อันนี้จากใบห้อมนะครับอันที่สอง
ใช่ ใบห่อล่างครั้งเดียวค่ะ ตักครั้งเดียวอันนี้ ก็คือใบบะบะตาค่ะนี่
ครับ อันนี้ครับ
อันนี้ก็ ลูกมะนะค่ะอันนี้ค่ะ
อ๋อได้จากลูกมะนะ
น่ะ
มันน่าส
อันนี้สีออกมาแบบนี้เราต้องใส
สมอสมอ่ลูกสมอ
ลูกนี้
นี่สมอเนาะ เรียกลูกสมอภาษาไทย
อ่า
กินก็ได้เป็นสมุนไพรด้วย
อันนี้ให้สีนี้นะครับออกสีเทานะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เราต้องใส่นี้ด้วยค่ะ
เอาผสมกับอันนี้นะ
น้ำ ขี้สนิมค่ะ
น้ำขี้สนิม
ค่ะใช่
สนิมจากอะไรครับ
ถ้า ไป ตักจากในในโคก
สนิมสนิมโคลน
อ๋อสนิมโครมผสมผสมสองสี
ค่ะถ้าไม่ใส่นี้สีมันไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อก็จะได้สีนี้นะครับต่อไปครับอันนี้
ต่อไปนี้อันนี้เป็น เปลือกมะม่วงกับขมิ้นค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
เปลือกเปลือกต้นมะม่วงกับขมิ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ออกมาเป็นสีเหลืองสีเหลืองค่ะ
ก็จะให้สี สีเหลืองนะครับ อ่ะแล้วสีนี้ครับ
อันอันนี้ใบ
อันนี้
เตยเลยค่ะอันนี้ค่ะเรียกใบเตยเลยค่ะ
อืม โอ้ภาษากะเหรี่ยงเรียก
เปลือกเปลือกค่ะจะใช้เปลือก
ใบเปลือกตะเลอนะครับภาษาไทยก็
ค่ะ
ตะเลอ
เตยเลยเราต้องใส่น้ำนี้ด้วยค่ะถ้าไม่ใส่นี่มันไม่ขึ้นค่ะ
อันนี้ไม่สักอย่างนี่แหละ ผสมกับสีสนิมนะครับ
เลอตะเลอที่ได้ถึงอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอ้าแล้วอีกสีหนึ่ง
ฮะ
แต่กินขันได้
ถึงอ่ะ
อันนี้ ดอกกาบิ
ดอกกาเบะ
เพกาเปลือกเพกา
อ๋อนี่เปลือกเพกานะครับ อันนี้เราปลูกเองหรือว่ามันขึ้นตามธรรมชาติ
ไม่ไม่ธรรมชาติค่ะ
ก็เป็นทุน ทางวัฒนธรรมของที่นี่และทุนทางสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่แล้ว
ค่ะมีอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยใช้สีนะครับก็ให้สีมาประมาณนี้ เขาย้อมเสร็จแล้วก็จะมาสู่ตรงนี้ครับ
บูดา
บูตา
เบอร์ดาอ๋อเบอร์ดา
บูดาบูดา
แปลตรงตัวก็คือแปลว่าจก ใช่ไหมครับ จกผ้า
บัญญัติก็ได้บูตา
ผ้าจกผ้า
นะครับอ่าก็จะเป็นการขึ้น ทำไมมันต้องสลับกันอย่างเงี้ย บ้านผมเรียกว่าเบอร์ต้าที่นี่เรียกว่า
บูตาบะบูตา
บือตาอ๋อ
อืม ทำไมบูตาบะ
เออบือตานะครับแต่จริงๆบ้านผมแปลว่าเรียกเลี้ยงนะครับ บื้อ
อืมบูตา
บือตาบือตาแปลว่าเลี้ยงนะครับ แต่ที่ที่นี่แปลว่าจกผ้านะ
ไอ้ค่ะไอ้ค่ะท่าตาบูตาท่าตา
บ้านผมเรียกว่าบือตา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ
เพื่อแต่บูดอนะ
ฮะ
บูตา
การถักทอนะครับ
บูตาท่าตา
บูตา
อันนี้มาดูลวดลายของป้าหน่อยครับเออพี่พี่เนต้าเนี่ยอันเนี้ยลายอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวก็เริ่มตะกี้เทอุกี
ชิว
เชโอกิ
อืมอุกีเว้
เช็คแน่แน่หลุยโชแหละ
เชกิเชกิเนลุโช
ชิว
ตะกิเนบลิ ดอ
ดอกหญ้าใช่ไหมดอกที่สีขาวๆอะ
แม่
ตก
เออไอ้ต้นนั้นมี
เออน่าจะใช่
ดอกหญ้าริมทางอะ
ดอก
เออ
ปักเดือยใช่ไหมครับ
ปัดเลยแซ่เลยค่ะ
ลายอะไรครับ
ลายก็เป็นมือ ก็เป็นมือ
กระเปมือ
ก็เป็นมือ
เป็น
ผีเสื้อใช่ไหมครับ
เออ
เออที่
เออใช่ใช่
อันนี้มีลายผีเสื้อ
ya tu me pe muna se ko kha pho
สก็ขับพ่อค่ะ
อืม
หาวัตถุดิบ
คุโดดอกคุโดละค่ะเนี่ย
มาย้อมผ้า
อืม
มา จกผ้า
จกผ้า
นี่ค่ะ
มาทอผ้าแล้วก็มาใส่ลวดลาย
ผ้า
lo lu ma da ala
นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์อ่าเป็นการเย็บผ้า
ala
เออค่ะ
นะครับ ก็นี่ก็เป็นกระบวนการของการ ผลิตนะครับ จริงๆทุกอย่างเป็นความรู้ของภูมิปัญญาเนาะที่สั่งสมมา อันนี้ไม่ต้องเรียนมา เรียนแหละ แต่ว่าเรียนแบบชุมชนยังไงมันเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาที่
จากรุ่นสู่รุ่น
เรียนสอนในชุมชนนะครับ เป็นการ พลพรรคลักจำอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเสื้อผ้าที่ทอเสร็จแล้วบ้างว่า มีอะไรบ้างนะครับ
อันนี้ขอขอผู้หญิงค่ะ ใส่ใส่ได้เฉพาะคนที่แต่งงานแล้วค่ะนี่ ถ้าคุณไม่แต่งงานนี่ใส่ไม่ได้ไปชู้กับอันนี้ค่ะ
หมดเลย
ความนับถือก็แบบแบบแบบใส่การใส่เสื้อการใส่อะไรเขาไม่นับถือแล้วค่ะเขา
วายว่าในปลูบะชุ่มก็ใส่
อืม
รวบใส่ได้หมดเลย
อืม
แต่ตอนที่นับถือศาสนาศาสนาผีนี่
ลุงน้อยแล้วมึง
ห้ามไว้เลยค่ะผู้หลัก
เราได้พอ
อืม
ผู้ใหญ่เขาไม่ให้ใส่ใส่ไม่ได้ค่ะ
อืม
บ้านได้ยาว
อ๋อศาสนาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปรับประยุกต์
เราเป็น เราเป็นผู้หญิงเป็นสาวก็ใส่เสื้อสีขาวแบบนี้ค่ะ
แต่อันนี้มีลายลายนี่นะคือลูกเดือยจาก
อันนี้มี ใช่
ไร่ไร่หมุนเวียน แล้วก็มีดอก
ต้นเหมือนเช่า
อันนี้เป็นลายอะไรบ้างครับ
อันนี้ กับ ลายกระเปดอกเลยค่ะ
กระเปดอกละเอ่อ
ใช่ค่ะ
เอ่อผีเสื้อคนกะเหรี่ยงถึงชอบ
เป็นรับเลยก็วัดลอยเลย
ชอบที่จะปักเป็นรูป
อาจารย์หลับไปได้
ผีเสื้อครับ
มาละจอ
ต่อเมื่อก่อนนี่
อันเลอะเลอะอันเลีอะอันเลอะ
มันม พ่อแม่เขาเขาเล่านิทานให้ เขาเล่าให้ใครฟังว่า
这来去不到的呢。我
มีภรรยาคู่หนึ่ง
啊，你说别怕呢，我的，
ใส่เสื้อแล้วทอทอผ้าแบบนี้
切了切了你呢，
เลยไม่ใส่ลายนี้สักอย่างเลยผัวก็เขาเขาไม่มาอยู่กับ
切了你啊，不到的我们
แฟนแล้วเขาชอบหนีไป เลย
那也不咋个办。
เขาไปหาอะไรนะ
做喏。
เรื่องพระฤาษี <laughs> เขาบอกว่าเออเราเป็นผู้หญิงถ้าแต่งงานแล้วเราต้องใส่เสื้อนี้เราต้องใส่รูดด้วยใส่ดอกใส่อะไรนะให้ดูให้สวยหรือผัวจะเข้ามาอยู่กับ เมียได้เลยนะ
อืมอ๋อก็เป็นเหมือนกุศโลบาย
ถ้าไม่ใส่นี่เมียเออใช่ค่ะ
ใช่ไหม
มันเป็นความเสน่ห์ของเสื้อ
อืม อ๋อก็มันก็เป็นกุศโลบายหนึ่งที่สอดแทรกไว้ในเสื้อนะครับเพราะว่า
เราต้องใส่ลายด้วยค่ะ
คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยชีวิต สีสันมันก็จะน้อยลงเนาะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการเพิ่มลวดลายเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกันเพิ่มสีสันให้ชีวิต
ค่ะ ลวดลายก็ต้องอยู่ที่ในเสื้อนี่ค่ะค่ะ
ให้ชีวิตคู่มีสีสันด้วย นี่นะครับอ้าวแล้วอย่างของเมื่อนี่ลายอะไรครับ
ลายดอกไม้ <laughs> นี่ค่ะ
ดอกอะไรครับ
มันเหมือนกับดอกไม้นี่ดอกกุหลาบตัวกลางนี่ดอกกุหลาบค่ะ
อืม อันนี้เป็นลายประยุกต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลายประยุกต์หมดเลยค่ะ
现在我们进门去了，
อืมโอเคก็นี่เป็นถ่ายให้เห็นกระบวนการทั้งหมดนะครับทีนี้ถ้ามีคนสนใจผ้าเนี่ยเขาสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ ติดต่อซื้อได้ที่ไหน
ติดต่อได้ซื้อที่
ของ
มือกาอีกพอก็ได้ค่ะเป็นประธานกลุ่มสตรีบ้านห้วยฮีค่ะ
แต่ที่นี่ไม่มีสัญญาณแล้วติดต่อยังไง
เบอร์เอาเบอร์ค่ะมีค่ะ
มีเบอร์อยู่ใช่ไหมครับเบอร์อะไรครับ
ค่ะ เบอร์ศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดห้าติดต่อได้ค่ะ
ติดต่อได้ก็ต่อเมื่อมีสัญญาณนะครับแต่ถ้าติดต่อไม่ได้ก็คืออยู่ที่บ้านเพราะไม่มีสัญญาณ
ค่ะ ค่ะค่ะอยู่ใช่ค่ะ
นะครับก็จำไว้แล้วกันนะครับ
เบอร์เบอร์สำรองก็มีค่ะ
อ้าวเบอร์สำรองก็มี
ป้ามันเบอร์สำรองได้ใช่ไหม
เออมี
ศูนย์แปดศูนย์
อ่าเบอร์สำรองอะไรครับ
ศูนย์แปดศูนย์สาม สามสี่แปดศูนย์ห้าสองห้า
อ่า ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อ
ติดต่อได้
ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับ
ค่ะ
ลองโทรดูครับถ้าโทรติดก็มีสัญญาณก็สามารถคุยได้นะครับ
โทรสองเบอร์เลยค่ะ
หรือใครจะมาที่นี่ก็ได้ที่บ้านห้วยฮีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็นั่งรถขึ้นมาห่างจะไม่ไม่จากประมาณเมืองประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับมาถึงที่นี่ถ้ามีโอกาสลอง มาเที่ยวนะครับแล้วก็มา ดูมาสนับสนุน ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับแล้วก็หนึ่งใน กิจกรรมนี้ก็คือการทอผ้าที่เราได้มาดูนะครับผมซึ่งผมก็ซื้อไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่ดูนะ แต่ละบ๊ายบาย นี่เป็นกระบวนการของผลิตภัณฑ์ชุมชนผ้าทอนะครับซึ่งมีตั้งแต่กรรมวิธีในการไปหาสีจากเปลือกไม้แล้วนำมาต้มแล้วมาถักทอรวมถึงการใช้จินตนาการในการสร้างลวดลายบนลายผ้าที่แฝงไปด้วยนัยยะและความหมายนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ